พิน Batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map การส่งปัจจุบันออฟ มีผู้เล่นสองคนครับ
ครับ มาเล่นกับใคร
พี่ออแกนกับพี่มาวิน พี่ออแกนมาจากช่องออแกนออแกน Channel พี่มาวินมาจากช่องน้องมาวินเข้าคนตะวอครับ
ครับไป
เดี๋ยวหนูคู่กับพี่มาวินนะครับ
ไม่พี่เอาแกนไม่เปิดคลิปเลยแบท
เอ้าไม่ได้เปิด
อ้าวลืม
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาพี่ออแกนอ่ะเริ่ม สวัสดี
Batman
ต้องบอก
เฮ้ยมานั่งบนนี้ได้ด้วยอ่ะ
ให้พี่เอาแกนพูดก่อน
มานั่งบนนี้ได้
กันค่ะ กับขายช่องอะไรบ้าง ช่อง
ก็บอกดิแบทแมน
แบทแมนเจ้าชายรัตติกาล
พี่ขอคู่กับออร์แกนได้ไหม
หรือน้อง พินแบทแมน
Batman แบทแมน
อะไรครับ
กับพี่มาวิน
พี่ขอคู่กับแม่ Batman ได้ไหม
เออผมขอคู่กับพี่มาวินได้ไหม
น้องมาวินครอบครัว
Batman ตามใจคนอื่นมั้งดิ
คู่กับแม่ Batman มามีฝน
อ่ะผมคู่กับพี่มาวินก็ได้
ไม่ใช่
แต่เป็นผู้เล่นสองคนใช่ไหม
พี่โอแกเขาบอกว่าขอคู่กับแม่แบทแมน
มามีฝนเซ็กซี่มาก
อย่าลืมไปสั่งซื้อเสื้อผ้าที่ผมใส่อยู่
เซ็กซี่มาก
ราคา5 บาท
ไม่จับคู่ยังไงเร็ว
อยากคู่กับครูฝนน่ะอยากคู่กับครูฝนน่ะน่าจะถึงเร็ว
ใครจะคู่กับผมมาเข้าตู้เดียวกันกับผมเลย
ชอบชุดแบบมีฝนน่ะ
มา
ออร์แกนนี่ลูก
เดี๋ยวผมเข้าตู้มาแล้ว
อยากคู่กับครูฝนน่ะอยากคู่กับครูฝน
F ได้ไหม F ชุดแบบมีฝนได้ไหม
แบทแมน
มาเลยแย่งมาเลย
พี่ออร์แกนอยากคู่กับหนูอะลูก
ผมคู่กับพี่โอเกน เหรอ
เอ้ย
ไปคู่กับเรา
พี่คู่กับพี่โอเกนแล้วอ่ะ
ขอให้โชคดี
เฮ้ยเจอรถคันเดียวกัน อ่ะแล้วผมเป็นซานตาคลอสด้วยอ่ะพี่โอเกนเป็นกวางเรียนดี
ยังไงเนี่ยเล่นยังไง ไปทางไหนอะ
ฉันนครด้วย
เดี๋ยวโอ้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 
ไปยังไงอะ
แม่ดีกี่บาท
ไหนอะแล้วเราทำอะไรกันต่อแก
ปาของขวัญแล้ว
เอ้า
พี่มาวินลากเร็ว
มันมีให้ปาของขวัญด้วยบะบี
แล้วเขาให้ทำอะไรอะทำไมมันอยู่ในมันล็อกอะ
มันล็อกเหรอ
ซานต้า your job delivery อ๋อต้องเอาของขวัญให้ซานต้าหรือเปล่าให้ต้องเก็บของขวัญหรือเปล่า
ทำไมมันเปิดไม่ได้
เอาโยนของขวัญไป
เขาให้ทำอะไรอะ
ให้โยนของ
รอเขาอยู่
อะไรอะ
ขวัญ
ยศของขวัญ
โยนของขวัญใส่ตัวนี้หรือเปล่า
อ๋อโยนของขวัญใส่ตัวนั้นหรือเปล่า อ๋อผมโยนใส่ตัวนั้นแล้วมันเข้าได้เลยผมโยนใส่ตัวนั้นแล้วมันเข้าได้อะ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อได้แล้วได้แล้วพี่มาวินไป
พี่โอเกนสายมันหลุดนะคะพี่โอเกนทำไมผมไปไม่ได้อะ พี่โอเกนอย่าพึ่ง พี่โอเกน
แกกินขนมแจ็ค
สายหลุด สายหลุด
แจ็คไหม
ยิปปี้
เย่
เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวตั้งใจเนี่ยมันเป็นใครเข้ามาเล่นจะเป็นคนที่คอยรับของขวัญอยู่
โอ้ข้างบนน่าจะยากเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ตรง
ไปทางไหน อ้าวมันขึ้นไปข้างบนไม่ทันน่ะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
สองคน มันขึ้นไม่ได้อ่ะมันต้องขึ้นไปทางนั้นแต่มันไม่มีทางขึ้นอ่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นแล้วคุณเซนตาคลอส กวางเรนเดียร์กำลังไป
เย่ได้หนึ่งแล้ว ได้สองแล้ว
ได้แล้วสองแล้วอีกคนนึงแต่ไปขวาหน่อยพี่มาวิน
ไปครับคุณเซนตาคลอส
อุ้ย
นั่นไงเจอมัมมี่แล้ว
ไม่ถึงอ่ะ
เจอมัมมี่แล้วปลาเลยพี่โอเคครับ
แม่อย่าเพิ่งไป
แล้วตัวหนู กับพี่มาวินตัวหนูกับพี่มาวิน
ไม่ถึงอ่ะพี่มาวิน
แล้วตัวหนูกับตัวพี่มาวินร้องไห้อยู่ตรงนี้
อุ้ย
เข้าไปหน่อย
พี่มาวินตก
ได้แล้วยิปปี้
ยิปปี้
เอาล่วง
เอาขึ้นมาเร็ว
มาของขวัญเลยครับคุณเซนตาคลอสครับ
ขึ้นยังไงอ่ะล่วง
กระโดดได้ไหมครับ
กดกระโดดแล้วมันไม่ได้
ทำไมตัวหนูได้ของขวัญคนแรกจากพี่โอเคเลย
reset ได้ไหมอ่ะ
ให้น้อง Batman ดึงให้ดิลูก
มันดึงไม่ได้อ่ะ
เหรอ
reset ได้ไหมอะคุณฝน
ไหนกด reset กด reset ได้ไหมแบท ถ้า reset ก็เริ่มใหม่เลยสิ
ก็พี่มาวินครับตกแล้วมามียังไม่ได้
Batman เรา
แม่ขยับไปหาพี่มาวินหน่อยได้ไหมมันไม่โดนอ่ะ
ตก พี่มาวินอ๋อตัวพี่มาวิน
นี่ไงเกิดใหม่ได้
ได้ไหม เริ่มต้นใหม่เลยเหรออ๋อยังอยู่ที่เดิม
ไป
นี่ไงประตูเปิดไปเลยกันเถอะ
อุ๊ยเรียบร้อย อ้าวทำไมยังล็อกอยู่
ไม่ อีกสองคนพี่มาวิน
อ๋อ
ต้องโยนใหม่เลย
แต่ผมไม่โยนใหม่นะเมื่อกี้ผมเข้า 3 คนแล้ว
อ่ะอีกแล้วหนึ่งคน
แค่รอบเดียว
น้อง Batman พรุ่งนี้ไปกินชาบูแล้วเหรอลูก
ไม่ครับพรุ่งนี้พี่ออแกนเลี้ยงข้าวมันไก่1 จานครับ
<laughs> ยังจำได้
กินกรุงเทพก็ได้ลูกข้าวมันไก่อะลูก เดี๋ยวโอนตังไป จานก็ มีทิชชู่ไหม ทิชชู่อะ
อ่ะแบทแซงมามีไปแล้วเหรอเนี่ย
หนูเห็นตัวพี่มาวิน
เขาอยู่ใกล้ๆกันแล้วอยู่ใกล้ๆกัน
ทำไม
ไหนอะคน
โหอย่างนี้ออร์แกนกับ
ไป
Batman ต้องเลี้ยงพี่บ้างแล้ว
ก็พี่มาวินไม่ไปอ่ะ
พี่ไม่ได้ไปเลย
เราจะไปกรุงเทพมหานค
ไปไม่ได้พ่อไม่ให้ไปอ่ะ
ร
พี่มาวินยังไม่ปิดเทอม
ก็หนูเรียนนะลูก
ถ้าเกิดเอาจีบถ้าเกิดผมเจอพี่โอเกนผมจะเรียกพี่โอเกนพี่โอเกนพี่โอเกน
พ่อยังทำงานอยู่เลยลูก
เดี๋ยวดูนะในเกมกับตัวจริงจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยว
ตัวจริงจะเงียบมาก
เงียบเขิน
ตัวจริงเงียบใช่ไหม
เขินเดี๋ยวบิดตัวม้วนตลอด
เออ
ใครอ่ะ
ใครอะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวอัดคลิป
ใครอะ ใครอะใคร
เดี๋ยวจะอัดคลิปไปให้นาวิทดู
ใครอะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
เลยคนเลยคน
อุ้ย
ถอยหลังมาก่อน
ใครอ่ะใคร
นั่นนะใครอะ
โอ้
มันไม่บอกหนูมาถ้ามันไม่บอกหนูไม่รัก
เอ้าก็คนที่ชื่อเด็กชาย
ไม่
Batman
แต่คนที่ชื่อว่าเด็กหญิงมามีเขาเป็นคนเด็กดื้อ
หญิงแบบนี้
ไม่ได้ปิดเสียงเพลงเหรอ
เอาลืมขอโทษ
เดี๋ยวนี้ Roblox เพลงนี้เพลงแค่เป็นดนตรียังติดลิขสิทธิ์เลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาคนให้คนนั้นก่อนนะ
เบาเสียงเพลงเลยเนี่ยติดลิขสิทธิ์
เอาเมื่อกี้ดูเบา
ใช่นี่ฟังเสียง
เพลงมีอะไรมาเนาะงงเนาะ เวลาอัดอยู่มันไม่มีเลยเงียบเงียบ
อุ้ย
ไม่มีเหรอของแบทมีเพลงตลอดเลย
ไม่มีเลยเนี่ยเงียบเลยเนาะ
Batman มา
อ่ะพี่มาวินตกไปอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว ขอ reset ก่อนครับ
พอเวลาเริ่มอัด
ครับ
อ้าว
มันไม่มีเสียงอะงง
ทำไมกดเกิดไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปครับ
เอา
ครั้งเดียวบอก
มันเกิดได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่า
ฮะ
พี่มาวินเป็นคนถือนะถือนี่
อ๋อต่อไปผม
ถือของขวัญ
โอเค
อย่าเบื่อ
มันก็ง่ายเลย
โยนกันนะ
อุ้ยอุ้ยหยุดหยุดโยนโยน
อุ้ย
นี่ได้แล้วไปครับ
โยนโยน
ต้องโยนแต่ข้างบนนะมันจะง่ายขึ้นไปข้างบนนิดหน่อย จะโยนทางนี้มันง่ายกว่า
ได้ยังอ่ะพี่มาวินเมื่อกี้
ยังครับ
แต่มันไหลอ่ะมัน
เดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ของขวัญเขาเลย <laughs> เมื่อกี้
มันไหล
เรายังไม่ได้อะไรเอา
คือมันไหลไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
ครับ
ติดแล้วติด
อ้าว
ผมเจอเมืองแคนดี้อ่ะ
ติด
reset เลย reset
มันเกิดใหม่ไม่ได้แล้วนะ
มันไม่ได้อ่ะ
มันไหลไปเรื่อยๆเลยมันหยุดไม่ได้เลย
Batman มันเกิดใหม่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผมเป็นซานต้าคลอสเองอะ เป็นกวาง
ทำยังไงอ่ะ
ลิเดียมันยากกับชีวิต
มันก็ให้ผ่าน
เป็นซานต้าคลอสยากกว่าเลย
มันก็ให้ผ่านมาเลยอ่ะ
ฮะ เริ่มใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย
อ้าวไม่เป็นไร
ไม่มันมาที่แคนดี้
ใช่มันเริ่มใหม่หมดเลย
อ่ะทำไมแบตเตอร์ใหม่อ่ะมาวินก็ผ่านมาเลย
โอเคก็เริ่มใหม่
ไปเลย
ไม่เป็นไรละไม่ต้องแข่ง
ใช่เพราะมันเกิดใหม่ได้แค่ครั้งเดียว
เหรอ
แล้วมันก็ถ้าเกิดว่าอีกตายอีกรอบหนึ่งก็จะต้องเกิดใหม่
ขอขยับหน้าไปอีกได้ไหมครับ โอเค
ได้ยังครับ
อะไรครับ
เริ่มใหม่เลยเหรอของแบทอ่ะ
อ้าว
ได้
ของมีก็มาที่แคนดี้เลยนะ
เอาไม่กินเผื่อปลาพี่ใส่เบี้ยวแกน
อ่ะฝั่งซ้ายก่อนพี่มาวิน
หนูป้าขวัญใส่เบี้ยวแกนแล้วดูเห็นตัวเบี้ยวแกนมันนอนทะลุไปโดนก้อนหินหน้าตาตอนนี้หน้าตาใกล้ระเบิดแล้ว
เฮ้ย โอ้ยใจเย็นครับ
แบทแมนปลาข้างหลังด้วยสิ
ไปสิ
ไหนอะ
กูฝนเหลืออีก4 คนครับ
เนี่ยปลาตรงนี้โอเค
เฮ้ยเจอ Batman แล้ว
ปลาตัวนี้ด้วยไปเบี้ยวแกน
แล้วไหนอีกอะ
มาน้อง Batman กับ
ข้างหลังครับข้างหลัง
แกนเลยลูก
ถอยครับ อีก
Batman ปลา
อ๋อพอแล้ว
กำลังไปอยู่ครับ
ติด
ปังคริสเตียโนโรนัลโด
ฮะ
เหมือนคนที่เขา มาบางคน add หนู
ไม่ถูกจัง
เนี่ยคนนี้หนูจำได้คนนี้หนู
อุ้ย
add กับเขา
ครูฝนพอแล้วครูฝนพอแล้ว
หนูจำได้คนนี้หนู
เอาแค่นี้ละ
add กับเขา เป็นคุณกาโร่หนูรู้ เฮ้ย FC คนใหม่เรา
แอดอะไรแอดคาราบาวเหรอ
FC คนใหม่เรา
เฮ้ยทำไมปลาไม่โดนเลยอะต้องให้ครูฝนมาปลาแล้วมั้งเนี่ย
FC คนใหม่ผมเป็นผู้รับของขวัญ
เฮ้ยต้องให้ครูฝนมาปลาแล้วมั้งเนี่ย
สวัสดี
มันสลับกันไม่ได้อ่ะ
ทำไมปลาไม่โดนเลยอะ
ต้องให้มันเป็นเส้
แสดงว่าฝีมือปลาไม่เก่ง
นเขียวๆอ่ะเส้นเขียวๆอ่ะ
ไม่มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
Batman ปาเลย
พูดได้แล้ว
เหลืออีกเท่าไหร่
เอาคลิปกี่นาทีลูก
อัดประมาณ1 ชั่วโมงครับ
โอ้ย
โอ้ นอนดึกนะ
อืม
อย่าเพิ่งเบี้ยวแกนะ
สวรรค์บอกนอนดึกนะ
อีกนิดนึงพี่มาวิน
ไปเลยครับ
เฮ้ย มันยากจัง
ได้แล้วไป
โอเค
โยนของขวัญให้เด็กที่กำลังตกหลุมน่าสงสารเขา
เข้าไปข้างไหนเนี่ยงง
ถอยหลังครับถอยหลัง
ติด
เออน้องออแกนกับน้อง Batman นะลูก
โอ้อยู่ข้างหลังครับ
เรานำอยู่
อ๋อ
อ้าว
อ้าว
การไปแล้วไงอ่ะ
เมื่อกี้ผมปาของขวัญใส่พี่โอแคน
ข้างล่างครับข้างล่างข้างล่าง
น้อง Batman กินข้าวกับพี่ออแกนยังลูก
อุ้ยตก
ผมกินกับพี่ออแกนผมกินข้าวมันไก่กับพี่ออแกนมึงทำไมพี่ออแกนลุกขึ้นมาไม่ได้อ๋อสายมันหลุดด้วย
อ้าว
พี่มาวินต้อง
อ่ะ
reset นะตก
ฮะ
อ้าว
พี่มาวิน reset
แล้ว
ไอพี่ออแกน reset
โลก
ไม่ได้แล้ว
reset กัน reset ยังไงอ่ะ
ชีวิตใหม่ไม่ได้แล้วหมดชีวิต
กดไปที่รูป อ่ะ งั้นเดี๋ยวคราวนี้ลองเปลี่ยนคู่กันไหมลองเปลี่ยนคู่ไหม
เราปิดคลิปเลย
ปิดคลิปเถอะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
ปิดเปลี่ยนแบบเถอะลูก
subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์บุยสบุย